คำรวมถึงการลงทุนในตลาดหุ้นตลาดทองคำนั้นจะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวมาพูดคุยเพิ่มเติมนะคะ กับคุณพวัน ณววัฒนทรัพย์ค่ะ รองประธานกรรมการบริหารบริษัท YLG Bullion International จำกัดนะคะ อยู่ในสายกับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณลุงนภาและคุณปิยเกียรติค่ะ
ครับหลังจากที่ ขยับลงไปที่ 1,500 กว่าๆนะครับ ตอนนี้ก็สามารถที่จะขึ้นมายืนเหนือ 1,600 ได้อีกครั้งหนึ่ง ก็แปลว่าสัญญาณทองคำยังคงค่อนข้างแข็งแกร่งพอสมควรในช่วงนี้นะฮะ
ปัจจัยหลักๆน่าจะมาจากที่ทางนักลงทุนเนี่ยก็มีความหวังว่า ทองคำเนี่ยจะสามารถ ปรับตัวขึ้นมาได้เพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นซีกยุโรปหรือเป็นซีกอเมริกาจะมีข่าวดีนะคะแต่พอสุดท้ายแล้วเนี่ยพอผิดหวังก็มีการย่อมาเมื่อวันศุกร์แล้วก็หลักNon
ครับ
Farm Payroll มีการประกาศการจ้างงานที่เพิ่มขึ้นสูงมากผิดปกติอันนี้ทำให้ทองคำย่อลงในขณะที่ Non Farm Payroll ประกาศลงมาแต่หลังจากนั้นเนี่ยกลับมีการประกาศตัวเลขการว่างงานซึ่งตั้งแต่เดือนมีนาจนถึงพฤษภาหรือกรกฎาเนี่ยการจ้างงานจะอยู่ประมาณการว่างงานจะอยู่ประมาณ 8.2 แต่เมื่อวานนี้ผลปรากฏการประกาศออกมาเนี่ยอยู่ที่
ครับ
8.3 นี่คือปัจจัยหลักที่ทำให้ทองคำสามารถดีดตัวขึ้นมายืนอยู่เหนือ 1,600 US ดอลลาร์ต่อทรอยซ์ออนซ์แต่เราก็ยังคงมองว่าการทองคำถึงสัปดาห์นี้เราก็ยังมองเป็นไซด์เวย์เพราะสัปดาห์นี้เราไม่เห็นตัวเลขหลักๆที่จะสามารถทำให้ทองคำปรับตัวขึ้นต่อเลย
ครับ
อาจจะมีการประกาศของ แถลงการของนายเบนเบเนเก้เนี่ยวันนี้กับพรุ่งนี้อาจจะมีการมาเคลียร์นิดนึงเกี่ยวกับการจ้างงานซึ่งตัวเลขออกมาเนี่ย มันผิดคาดไม่ว่าจะเป็น non farm payroll หรือก็เป็นการจ้างงานเพราะว่าทั้งสองอันเนี่ยเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างสับสนกันนิดนึงเพราะฉะนั้นวันนี้ประมาณ 2 ทุ่มเนี่ยนายเบนเบเนเก้อาจจะออกมาแถลง ข่าวเกี่ยวกับการจ้างงาน ทั้งหมดแล้วก็รอดูว่าผลจากการแถลงการของนายเบนเบเนเก้เนี่ยจะเป็นบวกหรือเป็นลบกับทองคำอันนี้ต้องจับตามองแต่สังเกตได้อย่างหนึ่งคือสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยทองคำถึงจะย่อยังไงก็ย่อไม่ลึก
ครับ
ทำโลอยู่แค่ 1,585 อันนั้นก็เป็นทรายเล็กๆออกมาว่าโอกาสที่ทองคำถึงเป็นไซด์เวย์แต่ก็น่าจะเป็นไซด์เวย์ซึ่งค่อนข้างจะปรับตัวขึ้นเพราะฉะนั้นนัก
ครับ
ค่ะ
ลงทุนก็ต้องจับตามองว่าถ้าเป็นไปได้ย่อให้ทยอยซื้อแล้วก็ถึงจุดที่ขายให้ทยอยขายไปก่อนเพราะว่า2 เดือนที่ผ่านมา 1,640 ก็ยังเป็นแนวต้านที่แข็งแรงยังไม่สามารถ breakout ได้ค่ะ
ครับในส่วนของทางเทคนิคล่ะครับตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ
ก็ยังคงเป็นช่วง sideway อยู่จะเห็นได้เป็นรูปชายธงจะเห็นเส้น รับอยู่แถว 1,620 1,630 1,640 ซึ่งมีขยับขยับกันขึ้นมา เพราะฉะนั้นจุดนั้นน่าจะเป็นจุดต้านที่นักลงทุนจะต้อง มีก็ทยอยขายไปก่อนอย่าถือไว้เพราะโอกาสที่จะลงแรงถ้าสัปดาห์นี้ไม่มีข่าวอะไรที่เป็นข่าวบวกกับทองคำเลยค่ะ
ครับ
อืมค่ะ
ก็คงจะถือพักไว้ก่อนนะครับรอปัจจัยใหม่ๆที่เกิดขึ้น
ค่ะ ปัจจัยที่ต้องจับตามองเยอะๆสำหรับสัปดาห์นี้น่าจะเป็นทางซีกยุโรปเพราะว่า ของ10กว่าแบงก์ของทาง อิตาลีเนี่ยถูก downgrade แล้วก็ถ้าทาง ยุโรปยังไม่มีการแถลงข่าวอะไรที่เป็นบวกกับ ทั้งกองทุน ESM หรือ ESFS เนี่ย
ESM นะครับ ครับ
ก็เชื่อว่ายูโรน่าจะย่อลงมาอาจจะมีผลส่งผลให้ทองคำย่อลงมาด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะแนวรับแนวต้านค่ะถ้าเป็นกรอบวันนี้แล้วก็ทั้งสัปดาห์มองไว้ยังไงคะ
สัปดาห์นี้เราให้แนวรับอยู่ที่ 1,585 เป็นรับที่1 1,555 เป็นรับที่2ส่วนแนวต้านเนี่ยเราให้อยู่ที่ 1,640 เป็นต้านที่1แล้วก็ 1,660 เป็นต้านที่2ส่วนแนวรับของวันนะคะเราให้ 1,595 เป็นรับที่1แล้วก็ 1,588 เป็นรับที่2เราก็มองว่าสำหรับวันนี้อาจจะย่อไม่เยอะนะคะส
ครั่บ
วนแนวต้านเรามองให้อยู่ที่ 1,615 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แล้วก็ต้านถัดไปอยู่แค่ 1,620 วันนี้ต้องดูจับตามองของการแถลงข่าวของนายเบนเบเนเก้จะมี2วันวันนี้กับพรุ่งนี้วันนี้จะอยู่ที่
อืม
2 ทุ่มแล้วก็พรุ่งนี้อยู่ประมาณตี 1ค่ะ
อืมค่ะค่ะ
ครับ เอาละครับวันนี้ขอบพระคุณคุณพวันนะครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
สวัสดีครับครับคุณพวันนววัฒนทรัพย์นะครับรองประธานกรรมการจาก
ค่ะ
YLG Bullion International ครับ
ค่ะชัดเจน